ไปอาบน้ำ แต่ว่าจั่งสิโพะแป้งไว้ซื่อดอก มันมันโพด มันมันหลายเฮ็ดให้หัวล้านเฮาเหลี่ยม หน้ามัน เป็นคนหน้ามัน หน้ามันพี่น้องเอ้ย โอ้ย ฝุ่นแป้งเข้าตาแล้วบัดนี้ หน้ามันคักโพด เอานี่โปะๆ ไว้จักหน่อยเนาะ ไปอาบน้ำมันก็สิเซาหน้ามันโพดได้ก็ส่ำนั้น ขอบคุณหลายๆ เด้อพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ นะ เป็นกำลังแรงใจให้ ขอบคุณหลายๆ ทางพี้ก็ขึ้นไลฟ์ไว้เด้พี่น้อง ทางพี้ก็ขึ้นไลฟ์ไว้ ขึ้นไลฟ์ไว้ หัวแต่ได้อันสอง คือได้สองหนึ่งเนาะ เนาะ หัวแต่ได้สองหนึ่ง ทางพี้หัวแต่ได้สอง แต่คุณภากรมา คุณพลากรบายดีพะนะ คุณพลากรมา ก็ไปแล้วล่ะ เหลือตั้งแต่นั่นไว้ กับคุณอภิรัตน์ ใจสุข คุณโนด เพิ่นก็สิไปแต่โดนแล้วติเบิ่งทรงเนาะ ป้าเดือนก็สิอันนั้น สวัสดีค่ะ 2 ล้านดวงใจ เอาทางพี้ลงก่อนเด้อพี่น้อง โทรศัพท์ฮ้อนเนาะ เอาทางพี้ลงก่อน ทางพุ้นหัวแต่ขึ้นเนาะ ขอบคุณเด้อคุณอภิวัฒน์ ขอบคุณคุณนั่น พลากรไอติม ขอบคุณหลายๆ เด้อ ขอบคุณพลังบวก ขอบคุณสายดัน ขอบคุณพลังเงียบ ขอบคุณผู้มาเบิ่งย้อนหลังให้ ก็ขอบคุณหลายๆ ให้มีแต่ความสุขความเจริญ ทุกข์อย่าพาน มารอย่าพ้อ เจอแต่สิ่งดีๆ เข้ามาในชีวิต คิดสิ่งใดก็ให้ได้สมความมุ่งมาดปรารถนา โชคดีมีชัยตลอดไป สุขภาพแข็งแรงทุกคนทั้งครอบครัวเด้อพี่น้อง ขอเอาบ้านนี้ลงก่อนเด้อ บ้านนั้นบ่ทันลง หัวแต่ขึ้น ป้าเดือนขึ้นบ้านนี้ไว้แต่โดนแล้วล่ะ เดี๋ยวสิเอาลงก่อน Bye see you next time พี่น้อง บ้านนี้หัวตั้งแต่ขึ้น เพราะว่าป้าเดือนขึ้นสองบ้านเนาะ เอา ขอบคุณ 1 ล้านดวงใจเด้อพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ ขึ้นบ้านนี้ก่อน Hello my friend, thank you you so much. Welcome the my house Duangduean thank you. ขอบคุณเด้อพี่น้อง บ่มีไผมา มี my friend มาก็ยังดี มาฮัลโหล ได้หนึ่งคอมเมนต์ number one thank you thank you thank you หนึ่งคอมเมนต์ number one แล้วพี่น้องเอ้ย 2 ล้านดวงใจ 2 ล้านดวงใจ เหลือโตนชาติติเพิ่นเลยมาฮัลโหลให้